ปองนอนอย่างนี้แม่นอนยังไง คนเดียวเต็มหมอนเลยเป็นที่นอนเลยเนี่ย ตายแล้ว ปอง เอ้ารักไปบุย ปอง นอนคนเดียวนอนคนเดียวเต็มที่นอน ขอแม่นอนหน่อย โอ้โหตีนไก่หมอนกูด้วย อ้วน ไม่ตื่นด้วยตื่นนะแต่ไม่ยอมลุก แม่นอนยังไงล่ะปอง เนี่ยนอนคนเดียวเลยเนี่ยนอนหมอนด้วย นอนไกลหมอนกูสบายเลย ตายแล้ว ทำหน้าไม่สนใจเลยอ่ะเอาเอาทำหน้าไม่สนใจเลย